สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกกระเจียวป่าเด้อค่ะ หัวสวนนะคะ เกษตรพอเพียง ดอกกระเจียวป่าปลูกไว้นะจ๊ะ นี่คือดอกกระเจียวป่า นี่คือชะอมไร้น้ำ พังนั้นกับมะละกอฮอลแลนด์ เป็นลูกเป็นหมากเป็นผลเลยจ้า พาเดินชมดู ชมสวน ชมทัวร์ๆค่ะ ผสมผสานด้วยป่า ฝรั่งกิมจูสิพายางไปเบิ่งต้นฝรั่งกิมจูจ้ะ ดอกมันนะคะ ตะเอตะแอะดี ดอกตะเอตะแอะ ดอกตะเอตะแอะ ผสมผสานนะคะ ผสมผสานกับ ฝรั่งกิมจูค่ะ ฝรั่งกิมจูพันธุ์ใหญ่นะคะ100 ต้นค่ะ ปลูกที่นี่100 ต้นนะคะ แรงนี้จะทำระบบสปริงเกอร์ ระบบน้ำเนาะค่ะเนาะ แม่ละไมปลูกหลายอย่างนะคะนะ ทั้งกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าผสมผสานแล้วก็ ฝรั่งกิมจูนะคะเนาะ ฝรั่งกิมจูต้นใหญ่ก็มีค่ะ ปลูกไว้แล้วนะคะ แต่ว่า อันนี้ทำด้วยกิ่งตอน ปลูกด้วยกิ่งตอนนะคะเฮาตอนเองเฮ็ดเองทำเองทุกอย่างค่ะ คือฝรั่ง อันนี้คือทุเรียนจ้ะ ต้นทุเรียน ต้นทุเรียนค่ะ ปลูกจักต้นเดี๋ยวแม่ละไมเอาไปหนึ่งต้นแล้วนะคะแม่ละไมจะพายางไปชมค่ะ คลิปวิดีโอยาวนะคะนะ นี่คือต้นทุเรียนค่ะที่แม่ละไมปลูกนะคะ เอาไว้มันก็เป็นนอวอมได้ตัว <laughs> มันแทงนอเซ้ยค่ะ มันก็คงจะติดไปน้ำกันนะคะ กับอัน ไม้ที่ฝากไว้เพื่อบ่ให้ต้น ฝรั่ง ต้นอันทุเรียนห้องโงยนะคะ ไม้กิมจูติดเซ้ยค่ะให้นอเซ้ยนะคะนะ อันนี้เขาบ่ได้ใส่ ปลูกแบบนี่แบบบ่ได้ แถวนี้ทุเรียนนะคะ เขาบ่ได้ หาแสลมใส่นะคะเขารอว่ามันออกแทงยอดไปเนาะค่ะ แทงยอดเด้อค่ะนะคะ ออกไป แถวนี้ไปเบิดค่ะ นี่แถวนี้ยาวลงไปนะคะ คือ ทุเรียน หมอนทองของแม่ละไมนะคะนะ ถ้ามันได้ผลปีหน้าแม่ละไมจะ ขยายจงตรงป่าหกหกเลยค่ะ จะใส่ทุเรียนหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ติดเบิดอยู่ตัวละเนาะค่ะเนาะ แสดงว่าดินก็ได้ผลเนาะ เขาปลูกเกียงสีเนาะค่ะเนาะ รวมทั้งต้นฝรั่งกิมจูนะคะ หักกระปลูกนะคะ ท้ายคลิปนี้ฝากคลิปวิดีโอยาวไว้เด้อจ้า สวัสดีจ้า